สวัสดีครับ จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มารีวิวนาฬิกาให้เพื่อนๆน้องๆดูกันนะครับ ตัวที่มาแนะนำวันนี้นี่มี สาม แบบครับ เป็นตระกูล CASIO EDIFICE นะครับผม มี สาม แบบเนี่ยก็คือมีตัวที่นึงที่เป็นสายเหล็ก อย่างตัวในรูปเป็นสายเหล็กหน้าน้ำเงินนะครับ แล้วก็อีก สอง ตัวจะเป็นสายหนังนะครับทำไมถึงอยากมาแนะนำให้รู้จักกัน คือตัวเนี้ยหน้าตาโอเคใช้ได้นะครับ ไม่ได้แบบสวยโอ้สวยมากไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับ หน้าตาโอเคผ่านนะครับ ไปได้เรื่อยๆ แต่คือพี่ติดใจอยู่ สอง จุดนะครับ จุดแรกคือ หนึ่ง ขนาด ขนาดนาฬิกาตัวนี้เนี่ยมันใหญ่กว่า boy size ขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นมันน่าจะเหมาะสำหรับคนข้อมือกลางๆค่อนมาทางเล็กนิดหน่อยนะครับ คือขนาดตัวเรือนมันประมาณ สี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ปกตินาฬิกาผู้ชายที่ขายกันทั่วไปเนี่ยมันจะ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ อยู่แถวเนี้ย สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สำหรับข้อมือทั่วไป ถ้าเป็นนาฬิกา boy size นี่จะอยู่แถวๆ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด นะครับ โดยถัวเฉลี่ยนะครับ ตัวนี้ สี่สิบ เพราะฉะนั้นขนาดมันจะค่อมอยู่นะ ระหว่างขนาดมาตรฐาน สี่สิบสาม สี่สิบสี่ กับขนาด สามสิบห้า สามสิบแปด ใช่ไหมฮะ ก็คือไม่เล็กเท่า boy size แต่ไม่ใหญ่เท่าขนาดมาตรฐานนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนข้อมือกลางๆค่อนมาทาง เล็กนิดหน่อยนะครับผม คือคนข้อมือธรรมดาใส่ก็ใส่ได้ครับ ถ้าเกิดเป็นคนชอบนาฬิกาจอไม่ใหญ่มากเกินไปนะครับ ตัวนี้ก็คือไม่ไม่ได้เล็กจิ๋วแต่ก็ไม่ได้ใหญ่นะครับ ก็คือกลางๆค่อนมาทางเล็กเท่านั้นเองนะครับ ส่วนที่สองที่พี่สะดุดตาคือตรงสันขอบตรงนี้นิดนึง เห็นไหมครับตรงขอบตรงนี้เห็นไหมตรงเนี้ยมีสี่มุมเนี่ย สันเนี่ยเหมือนกระดองมันเนี่ยมีขอบยื่นออกมาเห็นไหมตรงมุมนี้มีนี่ กล้องจับได้ไหมตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยนะครับผมคือพี่เห็นที่แรกตอนที่ของมาส่งเนี่ยพี่นึกถึงนาฬิกาสมัยก่อนนะครับ แต่นาฬิกาสมัยก่อนเนี่ยขอบตรงนี้มันจะยื่นเยอะกว่านี้นะตัวมันจะใหญ่กว่านี้นะฮะแล้วก็ ขอบตรงนี้มันจะยื่นออกมาเยอะกว่านะครับทำให้เวลามองแล้วมัน ความรู้สึกมันแบบ ถ้าตอนเด็กๆพี่ก็จะดูแบบก็มันก็สวยดีตอนเด็กๆนะที่พี่เคยเห็นนาฬิกาแบบนั้น ตอนนี้ถ้ามาดูอีกทีหนึ่งเนี่ยมันจะออกอารมณ์ความรู้สึกนึกถึงวันเก่าๆนิดนึงเออไอ้ทรงแบบนี้นะไอ้ทรงที่แบบมี ขอบยื่นออกมา เรียกว่ามีสันสันแล้วกันมีหลังมีสันข้างข้างๆเนี่ยมานะสี่ด้านตรงเนี้ยนะครับผมความจริงถ้าในการเรือนนี้เนี่ย เรือนใหญ่กว่านี้นิดนึงนะแล้วทำสันใหญ่ๆนี่ก็คงจะดูเก๋ดีนะครับผม แต่ก็เขาทำมาเป็นไซส์นี้นะครับผมก็สรุปว่าโอเคดูใช้ได้ครับผมสำหรับคนชอบนาฬิกาแนวนี้นิดนึงนะครับผม น่าจะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับแต่ไม่ถึงกระดำนะครับเป็นน้ำเงินเข้มๆนะครับมีพรายน้ำนะครับที่เข็มสั้นเข็มยาวนะครับผม ส่วนอันนี้ก็คือที่เดินอยู่ที่คือเข็มวิรู้อยู่แล้วเนาะ ส่วนเข็มชุดบนกับเข็มชุดล่างคืออะไรนะครับเป็นเข็มจับเวลานะครับผมอ้าวลองกดดูปุ่มกดจึ๊ก นะมันเดินละ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอนี้เดินครบหนึ่งรอบอันนี้จะมาปัดมาหนึ่งขีดเห็นไหมฮะเดินไปเรื่อยๆ เข็มวินาทีนะครับกับเข็มจับเวลาเนี่ย พี่เห็นพี่ดูมันเป็นออกเขียวๆนะเอออมเขียวนิดนึงนะครับผมไม่ได้ขาวนะตัวเข็มจับเวลานะ อ่าเดี๋ยวดูว่ามันครบนาทีหนึ่งนะฮะแล้วมีอะไรเกิดขึ้น อ่าพอครบหนึ่งนาทีนะครับ เห็นไหมครับเข็มบนจุดวิ่งแล้วจะมีเฉพาะเข็มล่างที่จับเวลาต่อนะครับผม พอเข็มตัวนี้เดินต่อเนี่ยตัวนี้เป็นนาทีกว่าๆแล้วเห็นไหมฮะเข็มชุดนี้เนี่ยชุดนี้ชุดนี้เริ่มขยับไปนิดนึงเพื่อทดเวลาเพื่อบอกตอนนี้จับเวลาไปประมาณนาทีหนึ่งนิดๆแล้วนะครับผมเออเพราะฉะนั้นสามชุดบนเนี่ยหนึ่ง สอง สามบนหน้าปัดเนี่ยใช้เกี่ยวกับจับเวลาล้วนๆเลยนะครับผม ไม่ใช้กดปุ่มเดิมนะครับ แล้วกดปุ่มล่างเพื่อเคลียร์เข็มให้กลับที่เดิมนะครับแค่นั้นเองนะครับจริงๆถ้าไม่ได้จับเวลาอย่าไปเปิดไว้นะครับผมให้มันอยู่นิ่งๆดีกว่าจะได้เป็นการประหยัดพลังงานด้วยนะครับผม อ้าวต่อนะครับ ขนาดอาจจะดูขอบตรงนี้ก่อนขอบตรงนี้เป็นสีดำเนาะสกรีนตัวเลขเป็นสีเงินเนี่ยฮะทรง เลขนี้จะแบบเออมัน เรียกไงเดี๋ยวมันแปลกไม่ได้เรียกแปลกแล้วมันก็พี่ก็เคยเห็นนะไอ้แบบอย่างเงี้ยคือสกรีนเลขแบบเป็นแนวตั้งเนี้ยคือวางเป็นระนาบตรงๆนะเพราะบางบางยี่ห้อก็จะเป็นโค้งๆหน่อยใช่ไหมอันนี้วางตรงสิบห้าเขียนเขียนแบบตรงๆนะยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้าตรงขอบเนี่ยฮะ เขียนแบบตรงๆบางบางยี่ห้อมันจะออกติดโค้งๆนิดนึงนะฮะผมเออ ดูหลายมุมก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยวัดขนาดกันนะ คนชอบสีน้ำเงินตัวนี้ก็ไม่เลวนะ สว่างไปไหมคะเนี่ย อ่า นี่ฮะดูภาพรวมๆเนาะ น้ำหนักไม่ไม่หนักเท่าไหร่ฮะร้อยผมพี่ดูในสเปคนะร้อยสามห้าคือเบาๆอ่ะพอตัดสายก็น่าจะเหลือร้อยนิดๆด้วยซ้ำเนาะ ชอบฮะนาฬิกาเบาๆเนี่ยพี่ชอบไม่หนักมาก ถ้าวัดจากขอบสีดำนะครับถึงขอบสีดำจับสิบเนี่ยได้ประมาณสามสิบเก้าถึงสี่สิบเห็นไหมฮะ เดี๋ยวพี่จับเนี่ยอ่านะฮะประมาณสี่สิบนะฮะ ถ้าว่าจากขอบสแตนเลสข้างนอกถึงขอบข้างนอกเนี่ยได้ประมาณสี่สิบเอ็ดนะครับผม เพราะฉะนั้นตัวเรือนตัวเนี้ยตีไว้ว่าจากขอบถึงขอบเนี่ยตีไว้สี่สิบก็คือพี่ที่พี่บอกฮะสำหรับคนข้อมือกลางๆไม่ใหญ่มากอ่าเนี่ยใส่จะสวยนะครับผม มีสามแบบเดี๋ยวดูแบบที่เหลือต่อเนาะ อันนี้สายนะลองดูนิดนึง กดนะครับกดตรงนี้อ่าใส่ ไม่เป็นสนิมนะครับพวกนี้ไม่เป็นสนิมนะครับคุณภาพดีของ CASIO ของแท้จะดี ของที่ร้านนะครับ หนึ่ง สินค้าใหม่สอง ของแท้นะครับสามเป็นของประกันศูนย์นะครับมีใบรับประกันมีใบกำกับภาษีนะครับซื้อแล้วสบายใจได้นะโอเคเดี๋ยวดูตัวที่สองกัน ตัวที่สองครับ หน้าน้ำเงินเหมือนกันแต่ สายเป็นสายหนังสีน้ำเงินกรมท่านะครับผมแล้วก็ตรงช่องบอกเวลาช่องเวลาฮะเป็นสีทองแดงเรียกว่าสี rose gold ก็ได้นะสีทองแดงนะที่เป็นสีทองแดงเนี่ยขอบเนี่ย เพราะนั้นสี rose gold มันก็เลยตัดกับสีน้ำเงินสวยดีครับดูเหลื่อมๆนิดนึงนะครับผมไม่หลอกตาไม่หลอกตา เออลืมบอกช่องวันที่มีช่องวันที่ด้วยนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราลองลองให้มันเดินดูนะ จะตั้งนี่นะครับก็เอามาเอามือนะฮะดึงเบาๆจึ๊กหนึ่งเบาๆก่อนนะมันมีได้สองจังหวะจึ๊กหนึ่งนะดึงมานิดนึงแล้วลองหมุนถอยหลังดูซิ มีอะไรเปลี่ยนไหมถ้าไม่เปลี่ยนเราหมุนไปข้างหน้าดูอ่า วันที่เลื่อนเห็นไหมครับ ถ้าดึงสุด อ่า เข็มเลื่อนลื่นดีครับตัวนี้ตามสเปคมาตรฐานปกติ EDIFICE นะครับ อ่า โอเค กลับกลับที่เดิมก่อนนะครับอืม ตัวเข็มวินาทีเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตระกูลพวกนี้น่าจะเป็นเรื่องของการเล่นสีนะครับทำให้ดูสวยเก๋ดีฮะ สายถ้าเราไม่ชอบเนี่ยเราวันหลังเราไปเปลี่ยนเป็นสายเหล็กแบบตัวเมื่อกี้ก็ได้นะครับแนะนำเวลาซื้อเนี่ยเอาหน้าปัดที่สวยไว้ก่อนนะฮะที่เราชอบหน้ามันสวยนะครับสายเนี่ยมันเป็น option ที่เราสามารถไปเปลี่ยนวันหลังได้นะครับเลือกหน้าสวยก่อนเพราะถ้าเราไม่เลือกหน้าสวยไปเลือกสายสวยก่อนวันหลัง อยากจะเปลี่ยนหน้ามันเปลี่ยนไม่ได้ไงฮะมันเปลี่ยนลำบากนะครับเอาหน้าเอาโครงตัวโครงมันนะนะให้สวยไปก่อนนะสายว่ากันทีหลังนะครับ ของประกันศูนย์ ซี เอ็ม จี เหมือนเดิมนะครับผมอ่า จะดูอีกตัวนะครับตัวสุดท้าย อ่าครับเรือนสุดท้ายสีเขียวครับนะครับสีเขียวตัวนี้เป็นที่นิยมอยู่หมายถึงว่าเทรนด์ของสีเขียวมันจะเป็นที่นิยมมา สองสาม ปีแล้วปีนี้ก็ยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับผม ตัวเรือนจะเป็นสีดำนะครับสีดำ แหมแต่จริงๆพี่เสียดายนิดหนึ่งนะ คือถ้าสีเขียวนะอันนี้ขอบเขียวนะฮะสีเขียวด้าน นะครับเขียวเข้มๆนะคือถ้าตรงขอบดำเนี่ยนะ มันเป็นขอบสแตนเลสนะ แล้วเอาไปเปลี่ยนสายเหล็กอ่ะมันน่าจะสวยมากๆเลยอ่ะมันน่าจะเหมือนนาฬิกา antique นาฬิกาโบราณนิดนึงอ่ะนะ คือถามว่าสีดำสวยไหมสวยนะแต่คือเวลาเราไปหาสายเหล็กสีดำถ้าจะเปลี่ยนนะสายเหล็กสีดำมันหาเปลี่ยนยากนะมันหายากนิดนึงคือให้มันเข้าสวยๆแล้วมันเข้ามันหายากนะครับ ถ้า ทำเป็นขอบเงินนี่โอ้โหพี่คงเก็บไว้ใช้สักเรือนนะขอบสีเงินตัวเรือนสีเขียวเนี่ยแล้วก็ใส่สายเหล็กนะนึกถึงวันเก่าๆนะครับนาฬิกาพวกนี้ใส่แล้วมันเวลาเราใส่เราไปนั่งร้านกาแฟเนี่ยมันจะดูสวยไงนะ แต่สีดำนี่ก็โอเคครับมันดูเข้มๆหน่อยกับสายหนังนะสายหนังนี่มันออกดำเป็นได้เป็นดำนะฮะแล้วเย็บเย็บเย็บเขียวนะเย็บด้ายเขียวใช่ไหมสีดำไหมเออดำดำนะ วันหลังไม่ชอบสายก็ไปเปลี่ยนสายเอาได้นะครับผมเออเนี่ยตรงหน้าปัดนี่ก็จะเป็นชุดจับเวลาเนี่ยเป็นสีส้มนะแต้มส้มคือพวกนี้เขาพยายามจะเล่นสีคู่สีอ่าเขาเรียกคู่ตัดของสีกันนะฮะเขียวส้มเมื่อกี้ฟ้า กับน้ำเงินเนี่ยน้ำเงินกับสีทองแดงนะฮะเออ พวกนี้เห็นไหมฮะ เสียดายนะถ้าเป็นสแตนเลสนี่สวยเลย ตรงมันยมมีโลโก้ EDIFICE นะ ดูหัวสายหนังนิดนึงอ่าเป็นสแตนเลสดำนะเมื่อกี้เป็นสแตนเลสเงิน สายหนังมีสกิ EDIFICE Genius Little Little ออกเสียงผิดต้องขออภัยสายหนังแท้นะครับ คนชอบถามพี่สายหนังมันเอ่อมันทนไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือก็ต้องเรียนว่าในเมืองไทยอากาศมันร้อนนะครับ ถ้าเหงื่อเยอะกับหนังเนี่ยบางทีใส่นานๆมันมีกลิ่นนะนะมันมีกลิ่นอะไรเงี้ยทำความสะอาดก็ใช้ผ้าเช็ดนะครับแล้วก็ผึ่งลมเท่านั้นเองถ้ามันเละมากก็แนะนำเปลี่ยนสายคือแบบนี้มันมันเปลี่ยนไม่ยากไงเราหาร้านเปลี่ยนสายเขาดีดเอาเขาเรียกจะเป็นเป็นมีดไม่ใช่โทษทีเล่นเกมมากไป อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะมีดเล็กๆอ่ะเออพี่ใช้ภาษาภาษาอังกฤษไม่ถูกโทษทีโทษทีมีดเล็กๆเขาจะดีดสายออกมาได้นะครับผมหรือจะใช้เครื่องมือก็ได้ดีดออกมานะครับแล้วก็เปลี่ยนสายนะครับผมเออนะครับ อ่าครับอันนี้ อาจจะเปลี่ยนมุมมองในการมองนิดนึงนะครับเป็นสามสีนะครับผมเป็นตัวซ้ายที่พี่เห็นบอกนะฮะน้ำเงินสายน้ำเงิน ตรงกลางเขียวสายดำแล้วก็ตัวเรือนสายเหล็กหน้าน้ำเงินนะครับอันนี้ได้เห็นครบเลยนะสามสีนะครับผม ส่วนเรื่องการกันน้ำนะครับเป็นระบบกันน้ำหนึ่งร้อยเมตรนะครับของ CASIO EDIFICE เนี่ยดีอย่างหนึ่งเรื่องการกันน้ำค่อนข้างดีมากไม่ค่อยได้รับเคลมนะครับเพราะฉะนั้นซื้อไปสบายใจได้ครับโอกาสกันน้ำแล้วพลาดน้ำเข้ายากมากนะครับสบายใจได้จุดนี้นะครับเพราะท่านไม่ได้รับเคลมเลยนะครับ เหมาะสำหรับคนข้อมือไม่ใหญ่มากนะครับก็คือมันไซส์สี่สิบก็คือกลางๆค่อนมาทางเล็กนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับอืมแล้วก็ ชอบรูปทรงแบบนี้นะครับก็คือกลมแล้วก็มีสันออกมานิดนึงคือตรงนี้จะมันไม่เยอะหรอกแต่ว่าคือมันไม่กลมดิกไงนะมันไม่กลมดิกก็ดูเก๋ดีนะส่วนตัวถ้าถามพี่พี่โอเคนะไม่ไม่ได้ดูว่ามันไม่สวยอะไรนะครับผมขนาดไม่ใหญ่น้ำหนักเบาไม่หนักมากนะครับผมแนะนำนะถ้าจะหาเป็นของฝากก็ถือว่าไม่เลวราคาไม่แรงครับถือว่าใช้ได้เลยนะเป็นของฝากได้นะครับผม ตอนนี้ร้านย้ายมาอยู่ในซอยบรมราชชนนีสิบเก้าข้างในซอยนะครับผม อยู่แถวปิ่นเกล้านะครับเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงประมาณ ห้าโมงครึ่งถึง หกโมงเย็นนะครับผมแวะมาได้นะครับเปิดทุกวัน สั่งทาง ไลน์ก็ได้ Facebook Instagram ได้หมดเลยนะครับผมบริการส่งฟรี EMS กรุงเทพและต่างจังหวัดนะครับ อ่ะ วันนี้คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมช่วงนี้อาจจะรีวิวพวกนาฬิกาสายเหล็กเยอะหนึ่งนะครับพอดีพักนี้ของเข้ามาแล้วหลายตัวมันดูดีพี่ก็อยากแนะนำเท่านั้นเองนะครับผม ขอบคุณมากครับติดตามผลงานมาตลอดนะครับถ้าไม่ลำบากก็ฝากกดไลค์กดแชร์ข้างล่างกันแล้วกันนะครับหรือกดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณมากครับจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าอุ๊ยตายละคุยตั้งนานลืมเบอร์บอกเบอร์รุ่น <laughs> เออตายแล้ววันหลัง ตระกูลมันชื่อ EFV-600 D-Doc นะฮะตระกูลมันชื่อ EFV-600 D-Doc ส่วนรหัสข้างหลังเนี่ยก็คือเปลี่ยนเป็นตามเลขก็คือเปลี่ยนสีนะครับเท่านั้นเองนะครับผมอ่า โอเคครับขอบคุณมากนะครับจากร้าน Siam-naliga ปิ่นเกล้าสวัสดีครับ